วันนี้นะคะก็จะมาแชร์การทำหมูสามชั้นเจนะคะ ทำแบบนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่น โปรตีนเกษตรนะคะ ที่เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เราก็นำมาแช่น้ำนะคะ ให้เขา นิ่มๆนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็แป้งที่เราผสมเราใช้แป้งโกกินะคะ แล้วก็เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวจะใส่ปริมาณไว้ให้ในช่อง description นะคะ ก็ห่อให้มัน ทำเป็นชั้นๆ เป็นประมาณแซนด์วิชแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันนะคะคุณผู้ชม ก็นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ แป้งแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ มีแป้งแล้วก็มีแบบ ผงปรุงรสด้วยนะคะ นี่หลังจากที่เรานึ่งแล้วก็ลักษณะประมาณนี้นะคะ 20 นาทีผ่านไป เราก็วางให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าสตาร์ทำตอนเย็นแล้วนะคะ ก็เลยใส่ข้ามคืนไปเลย ตอนเช้ามาก็หั่นนะคะ หั่นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นๆ เหมือนเป็นหมูสามชั้น เราเอาไปทำผัดกะเพราหรือว่าเป็นหมูกรอบก็ได้นะคะ แบบนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปทอดหรือว่านำไปผัดทำกับข้าว จานอื่นๆ รสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้เคยซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศก็เลยหาทานค่อนข้างยากนะคะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็เอามาทำเองนะคะ ทำที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ ใครที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์หรือว่าทานพันเบสหรือว่าช่วงที่ทานอาหารเจนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วก็ วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ ใช้แป้งโกกิ60 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้แป้งอเนกประสงค์ 90 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าอีก 120 กรัม ใส่เกลืออีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผงเห็ดหอมประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งแบบนี้นะคะ คนๆให้เขาเข้ากันในตัวแป้งนะคะ แล้วก็ทำเป็นชั้นๆนะคะ ก็เอามาใส่ใน แผ่นที่เราใส่เมื่อกี้นะคะ ตามในรูปแบบนั้นนะ หลายคนก็คงจะคิดว่าทำยังไงจริงๆสูตรนี้นะคะ มีหลายสูตรในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่สูตรนี้เอามาดัดแปลงนะคะ เพราะว่าที่นี่ในต่างประเทศจะไม่มี แป้งหมี่กึ่งนะคะ เราก็จะใช้แป้งโกกิแทนนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ลองทำดูแล้วรสชาติมันก็คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรอะ pork belly หรือว่าหมูสามชั้นนั่นเองเนาะ ก็ลองทำดูนะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 2-3 วัน หรือว่าจะเก็บไว้ในตู้แช่แข็งก็ได้เป็นเดือนเหมือนกันนะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เอาอันนี้ไปทำเมนูต่อยอดอย่างอื่นได้อีกด้วยนะคะ ลองทำดูถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าอยากทานอาหารเจ